ใหญ่จัง
ว้ายรู้ได้ก็ไม่รู้
อาฮะ ใหญ่จริง
คุณหนู
กูใครนั่นนี่เป็นบ้า
เริ่มแล้วน้อยนา
เพียงแค่มองสบตา
ชะชะ
ห่างกันตั้งสี่วา
คุณหนูสู้
อาหาใจหายวะ
คุณหนูครับอย่าทำแบบนี้นะผมขอร้อง
เออ เอาปึกปึก
ถ้าใครมาเห็นเขาก็จะมองคุณหนูเป็นยังไง
น่ายืนกองแขนกันนะ ดูท่าทางสุภาพ โซ่ใช้ไม่ยากจ้า งาบจะดีไหมเราว่ะ
ว้าย
บอกแค่
คุณหนู
ทำเป็นพันอุ้ยนาจะกัดละแค่เล่เบาเบาหน้ากระซิบระเบียดกายกระซักแล้ววางมือแม่ไว้บนหัวขาเอา
คุณหนู พอได้แล้วนะ
อยากกระซิบเบาๆมาตอนนี้เหงาใจจังเลย
คุณหนูครับ ผมไม่มีเวลามาคุยเล่นด้วยหรอกนะ
เออหมัดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย
คุณหนูครับหยุดพูดแล้วฟังกันก่อนนะดีไหมฮะ
มาจากงามชอบเชย
โอ้ยเดาเดาค่ะคุณนายคุณหนู
โจทย์ที่เปิดเผยจะนำเขาเกย
ชะ
คุณหนูผมบอกให้หยุดไง
คุยดูไอ้ทั้งเฮิน
หยุดก่อนได้ไหม นี่ ฟังก่อนได้ไหม พอได้แล้วนะอย่าทำแบบนี้ได้ไหมฮะ
หันหลังนะของดิฉันค่ะ ต้องหันหน้าเข้า
ไหนนาจะสมหวังในความรักหรือไม่ติดตามชมครับ
ตาย
บอกแค่แล้วก็
โอ้
ชะ
เป็นมันมา
เฮ้เฮ้เฮ้
คุยได้จะกัดแล้วแค่เล่นเบาเบาหากระซิบระเบียดกายกระซักแล้ววางมือแม่ไว้บนหัวเขา
คุณหนูน้อยนา
อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย โอ้โห
นี่
มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย
พอได้แล้วนะ
มาจากงามซ้ำเชย
คุณหนูผมบอกให้หยุดไง
โจทย์ไม่มีเปิดเผย
พอได้แล้ว
จะนำเขาเกยคุยดูไอ้ทั้งคืน
คุณหนูน้อยนา
ยังไม่ตบเลย อย่านะครับคุณท่าน
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
คุณหนู
คุณอำนาจไม่พอใจ
ใช่ไหมฮะ
แม่ถ้าไม่ได้ก็เองต้องโอเคพี่ขา
บ้า
เฮ้ย
เหนื่อย
ลิเกไม่ใช่หมา
ช่วยคุณนายค่ะ
แม่ทำเป็นเอสอ้อยสิว่าโอเอมาเมียวโอเคพี่ขา
ไหนน่ะ
อย่ามัวใจเย็นมามาเล่นยังวะมาเล่นยังวะ
เล่นอะไร
อ๋อ
นี่เล่นอะไรอย่างนั้นน่ะน่าเกลียด
คุณหนูพร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมเหรอ
กูพร้อมมากกูพร้อมมานานแล้ว
อ๋อ
เขาอยู่มาเกือบสิบปีกูพร้อมมาก
ลักษณะจะหิวโหยนะคุณหนู
ว่าคุณหนูบ่งบอก
รู้ดิ รู้ดิมันอยู่บ้านกู ไอ้สันดาน อย่าโมใจเย็นมันเอามาเล่นยังว่ายังดีเสียกว่าไปเล่นว่าว
คุณหนู
จริงหรือเปล่า
อะไรนะ
น่าเกลียดพูดอะไรออกมาฮะ
อ่ะ สมพรเลยไม่มีเมียสักที
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
พระเอกน้องออฟนี่ไงจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
ทำไม
อ้าวน้องออฟเนี่ยก็ชอบชักว่าว
ว้ายคุณหนู
อะไร
พูดอะไรน่าเกลียด
ก็ไม่มีเมียสักทีแสดงว่าชอบชักว่าว
ว่าวอะไร
ว่าวจุฬานี่ไง
อ๋อ ว่าวจุฬา
มันหนาวแล้วมันหนาวแล้ว
ก็หน้าหนาวใครเขาก็เล่นบอลทั้งนั้นแหละนะ
เล่นเป็นไหม
ทำไมเล่นทุกวัน
เล่น <laughs> ไว้
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยออฟ
เอ้ยชอบชักว่าวแล้ว
จริง
ว่าว
อยาก
เหรอ
จุฬา
อ๋ออยากไปช่วยวิ่งจังเลยอ่ะ
ไม่ต้อง
ชักแบบไหนอะ
จะไม่ได้เนาะ
ออฟ พี่ช่วยชักไหม
ไม่ต้อง
ไว้ คุณหนู
ว่าวใครว่าวมัน
ว่าวใครว่าวมันสิ
ชักไม่เป็นเลยเขาชักอย่างนี้ใช่ไหม อย่าที่จะกล้าไปเล่นเมา มาเมียวเขาซาแต่ว่าออฟกลับไม่สู้มาเมียวเขาซาแต่ว่าออฟกลับไม่สู้หดหัวมันงูแมวเศร้า
เฮ้ย คุณหนูพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ไม่กล้า
หน้าหนาว
ก็รักคุณ
ชะ
นี่แมวเซาเหรอครับ
อืมอนาคอนด้าต่างหากแล้วเว้ย
โอ้โหอนาคอนด้า
ทำไมมันหมอบอย่างเดียวเลย
รักคุณนะ รักหน่อยไม่ได้หรอ
สนใจงูเหลือมไหมจ๊ะ
ไอ้บ้า
โอ้โหโอ้โห มาหาว่าโง่ผมเหี่ยวถ้าอย่ามาเหี่ยว โอหัง
จริงไหมล่ะ งูเขียวห่างไหม
ถ้าไม่อยากลิ้นห้อย ถอยไปห่างๆระวังเหยียบหาง
จริงเหรอ
งูเห่า
เย้เย้
ตอนนี้ไม่เอา
เย้
เมียวอย่ามาอ้อนตอนนี้ไม่เอาเมียวอย่ามาอ้อน
ลิเกเลิกก่อนกูเอา
ไอ้บ้า ของฉัน
คุณหนูครับ นี่ คุณหนูรู้ไหม
นางดิสนีย์นะ
ทุกครั้งที่คุณหนูมาแบบนี้ผมพยายามเบี่ยงบายให้กลายเป็นเรื่องล้อเล่น
เอา
แต่นี่ดูท่าทางคุณหนูเนี่ยมันจะไปกันใหญ่แล้ว
หิวหมาล่าไม่ซื้อหมาล่าให้
อืม
หิวแมงทอดไหมข้าวโพดคั่วก็มีนะ
นี่เขาเรียกว่าป๊อปคอร์น
ข้าวโพดคั่ว
เอาแล้วอุ้ยตาย เขาไม่ใช่ข้าวโพดคั่วเหรอ
คุณหนูครับ
มึง จะซื้อนู่นซื้อนี่มึงมีตังบางงาน
โอ้ยมึงรู้แท้ไอ้นี่มันอยู่บ้านเดียวก็กูเลยเนาะ
แล้วจะกลับกับใครเนี่ยเขาไม่ได้เข้าโคราชกันนะ
ฮะ
จะกลับกับใคร
ไม่รู้เดี๋ยวกลับกับยายเป๊วก็ได้ ยายเป๊วมารถไฟ
กลับกับยายแป้วต้องทนเลยละ
ทำไม
เดี๋ยวขากลับลูกชิ้นบูดเหม็นเลยนะ
<laughs> ยายเป๊วมารถไฟ